ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการย้าย eSIM จากเครื่องเก่านะ ไปยังเครื่องใหม่นะครับผมนะครับ iPhone สอง เครื่องนี้นะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องเก่าที่ผมใช้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะทำการย้ายซิมนะครับผมนะครับ อันดับแรกเลยนะ ให้เราทำการ backup เครื่องนี้นะ แล้วก็มา restore เข้าไปในเครื่องนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแต่ว่าเครื่องนี้พอ restore เสร็จเนี่ย สัญญาณยังไม่ขึ้นนะครับผมนะครับ เรานะครับจะต้องทำการ activate eSIM ใหม่นะครับผม โดยการย้ายจากเครื่องเก่าไปยังเครื่องใหม่นะครับ ก็นะครับให้เรากดเข้าไปที่ setting เนาะนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ cellular นะครับ ครับพอเรากดเข้าไปในเมนูของ cellular นะครับ มันจะขึ้นเเบอร์เราขึ้นมาแต่ยังไม่ได้ใส่ซิม เนื่องจากว่ามันยังไม่ถูก activate นะครับผมนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับให้เรากดเข้าไปที่เอ่อ set up cellular นะด้านล่างตรงนี้นะครับ กดไปทีนึงนะผมนะครับเดี๋ยวผมเลือกก่อนนะ โอเคสมมติสมมติผมเลือกเบอร์นี้ไว้นะ แล้วผมกด continue นะครับครับหลังจากที่เรากดเลือก number เสร็จนะครับ อีกเครื่องหนึ่งมันจะขึ้นว่า transfer sim เลยนะครับผมนะครับขั้นตอนนี้นะครับ ใครที่มาแล้วกดไม่มานะ ให้เช็คสัญญาณ Wi-Fi ก่อนนะครับ คือการย้ายซิมนะครับ ต้องอาศัยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเช็ค Wi-Fi ทั้งสองเครื่องนะว่าทำการต่ออยู่หรือเปล่านะครับพอกดเสร็จมันจะขึ้น confirm ขึ้นมานะครับ กับเครื่องเครื่องตัวแม่นะที่ยังมีซิมอยู่นะครับ กับเครื่องตัวที่เราจะย้ายนะครับ ให้ผมกดนะครับ transfer sim แค่นี้ครับ กดปุ๊บนะครับ นี่แค่นี้ครับ มันก็จะพามาที่หน้าของโอเปอเรเตอร์นั้นๆนะครับ อย่างเช่นเบอร์ผมเป็นของ True นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วเราก็ใส่บัตรประชาชนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตใส่ข้อมูลนิดนึงนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่เลขแบบประจำตัวประชาชนเสร็จแล้วนะปุ๊บเนี่ย ก็ให้เรากดต่อไปได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็กดตกลงนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นข้อมูลยืนยันเบื้องต้นนะครับ กดลงทะเบียนไปเลยครับปุ๊บแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้สัญญาณที่โทรศัพท์ผมยังไม่ขึ้นนะ สังเกตดีๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ตอนนี้ใช้ได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปิดไปเลยครับผมนะครับนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวสัญญาณนะครับ มันจะขึ้นนะครับผมนะครับ ครับ ตอนนี้สัญญาณขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เป็นที่เรียบร้อยใช้งานได้แล้วนะครับ ทู เอช นะครับ ก็คือตอนนี้ย้ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับผมนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่แบบเบื้องต้นเลยนะ ง่ายๆเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ลองทำตามในคลิปนี้ดูนะครับ ย้ายได้แน่นอนนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้สักคลิปนึงนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่จะหาวิธีทำอยู่นะ แบบซื้อเครื่องใหม่มาแล้วจะย้ายยังไงเราเราไม่ต้องไปศูนย์ไงปกติถ้าเราย้ายไม่เป็นเนี่ยเราอาจจะต้องไปที่ศูนย์มันเสียเวลานะครับ เราทำเองได้เลยนะครับที่บ้านนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย